เราจะมาดูดวงการงานการเงินการเรียนแล้วก็ความรักกันนะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ได้ไพ่สองไม้เท้านะคะ ถือว่าช่วงนี้นะคะ อาจจะคนทำธุรกิจค้าขายนะคะ อาจจะมีคู่ค้าคู่สัญญานะคะ มีลูกค้าที่สนิทสนมกันมีมิตรภาพดีๆต่อกันนะคะคล้ายๆมาว่าจ้างเราให้ใช้บริการเราหรือซื้อซื้อสินค้าของเรานะคะ แนะนำคนดีๆนะคะ มาซื้อสินค้าเราอย่างนี้นะคะ หรือเป็นคู่ค้าคู่สัญญาที่มั่นคงนะคะ ยาวนานอย่างนี้นะคะ ทุกๆอย่างจะเป็นไปด้วยดีนะคะ ไม่ว่างานการบางคนทำงานประจำรับราชการงานอิสระต่างๆนะคะ ก็จะได้มีคนมาว่าจ้างงานเรา แล้วก็การงานมีความมั่นคงนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือผลักดันในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ รวมทั้งบางคนอาจจะทำธุรกิจร่วมกันกับคู่เรานะคะ กับคนรักของเราอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นไปในทางที่ดีนะคะ เป็นที่ปรึกษาให้กันและกันนะคะ หรือบางคนอาจจะมีแฟนเรามาลงทุนให้เรานะคะ ก็ถือว่าการค้าขายนะคะ หน้าที่การงาน เจริญรุ่งเรืองนะคะ มีที่ปรึกษาที่ดีอย่างนี้นะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยผลักดันนะคะ สำหรับการเรียนนะคะ การเงินโชคลาภนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้นะคะ ได้โชคลาภจากคู่รักนะคะ จากเพื่อนสนิทนะคะ จากมิตรภาพดีๆ จากลูกค้า คู่ค้าคู่สัญญาอย่างนี้นะคะ สำหรับการเรียนนะคะ น้องๆก็ถือว่าช่วงนี้นะคะ เพื่อนๆก็ช่วยกันติวนะคะ อาจารย์ก็ใส่ใจเรานะคะ ผลการเรียนผลการสอบก็เป็นไปในทางที่ดีนะคะ สำหรับความรักนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วก็ถือว่าเป็นคู่ของกันและกันนะคะ เป็นคู่แท้ที่ไม่หวือหวานะคะ เป็นที่ปรึกษา เป็น คนดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ เอื้อเฟื้อต่อกัน ดูแลกันและกันอย่างนี้นะคะ เป็น มีอะไรก็ปรึกษาหารือกันนะคะ ช่วยเหลือไม่ว่าจะเงินทองให้คำปรึกษาอย่างนี้นะคะ สำหรับคนเป็นโสดนะคะ ก็ถือว่า คุณจะเจอคู่แท้ในแบบที่อาจจะเริ่มต้นจากการเจอในที่ทำงานนะคะ เจอในโลกโซเชียลนะคะ ถ้าในโลกโซเชียลก็ต้องเช็คดีๆนะคะ หรือเจอจากเพื่อนๆนะคะ แนะนำให้รู้จักกันผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำให้รู้จักกันนะคะ ก็ถือว่าจะคลิกเร็วนะคะ เป็นไปในทางที่ดีนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ ได้ไพ่เดชาลอตนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้นะคะ คนวันอังคารอาจจะมีภาวะอารมณ์หงุดหงิดเกี่ยวกับหน้าที่การงานนิดนึงนะคะ อาจจะเจอลูกค้างี่เง่าบ้าบีนิดนึงนะคะ หรือมิเช่นนั้นนะคะ อาจจะติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศนะคะ มีลูกค้าเป็นคนต่างชาติอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือจะต้องมีการเดินทางนะคะ เกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานของเรานะคะ มีโปรเจกต์ที่จะต้องทำนะคะ ก็ถือว่าไม่ว่าทางใกล้ ส่วนใหญ่จะเป็นทางไกลต่างประเทศหรือต่างจังหวัดไกลๆนะคะ อาจจะเดินทางหาลูกค้าอย่างนี้ก็ได้นะคะ พบปะลูกค้าช่วงปีใหม่นะคะ ก็เป็นไปได้หมดนะคะ หรือบางคนอาจจะทำธุรกิจเกี่ยวกับการขนส่งนะคะ ยานพาหนะนะคะการเดินทางนี้ก็ได้นะคะก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะ ก็ถือว่าอาจจะต้องติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศเป็นหลักเดินทางไปดูงานต่างประเทศนะคะสำหรับประเทศที่สามารถที่จะเดินทางได้นะคะแล้วก็อาจจะบางคนรับราชการก็อาจจะโยกย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดอยู่ที่ไกลๆนะคะหรือโยกย้ายกลับภูมิลำเนาอย่างนี้นะคะก็ถือว่า ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะแรกๆก็ถือว่าเราก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยนะคะเพราะว่าต้องเคลียร์งานเก่านะคะแล้วก็ต้องทำงานใหม่พร้อมๆกันนะคะอาจจะ มันอาจจะมีปัญหาจุกจิกนิดนึงนะคะอุปสรรคแต่คุณสามารถที่จะฟันฝ่ามันไปได้นะคะ ชาลอตชาลอตก็คือนักรบควบม้าศึกนะคะมีขาวมีดำนะคะก็ต้องมีดีบ้างร้ายบ้างนะคะคุณก็ต้องอดทนนะคะเดี๋ยวทุกอย่างจะผ่านไปการเงินโชคลาภนะคะก็ได้จากหน้าที่การงานหรือการเดินทางก็ได้นะคะระหว่างเดินทางอาจจะซื้อลอตเตอรี่สักใบหนึ่งนะคะอาจจะมีโชคนะคะสำหรับการเรียนนะคะบางคนน้องๆใกล้จบการศึกษาบางคนก็อาจจะ ช่วงนี้จะปิดเทอมนะคะอาจจะไปเรียนภาษาต่อในช่วงซัมเมอร์ก็ได้นะคะหรืออาจจะเพิ่ม skill นะคะอาจจะไม่ได้เดินทางต่างประเทศเพราะมันมีช่วงโควิดใช่ไหมคะอาจจะเพิ่ม skill เกี่ยวกับภาษาต่างประเทศก็ได้นะคะหรือในด้าน ไอ ที นะคะหรือบางคนก็อาจจะไปเรียนขับรถอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพิ่มอะไรบางด้านนะคะสำหรับตัวเองนะคะบางคนก็อาจจะสอบชิงทุนไปเรียนต่อได้นะคะสำหรับความรัก คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะช่วงนี้อาจจะต่างคนต่างทำงานไม่ค่อยได้เจอกันหรือมีการเดินทางบ่อยๆนะคะก็ทำให้มีภาวะที่จะต้องเหนื่อยกับการงานอาจจะหงุดหงิดคำพูดไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปถือสากันนะคะจะพูดจะจาอะไรให้เรายับยั้งชั่งใจไว้บ้างนะคะก็ต้องนึกถึงใจเขาใจเรานะคะช่วงนี้นะคะมีอะไรก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะเข้าอกเข้าใจกันนะคะสำหรับคนโสดนะคะช่วงนี้อาจจะไม่ได้มีเวลาที่จะมองหาใครนะคะหรือคนเข้ามาก็ยังไม่เป็นที่ถูกใจนะคะก็ต้องผ่านช่วงนี้ไปก่อนนะคะ คนเกิดวันพุธค่ะได้ไพ่เอ่อ Hermit นะคะไพ่ฤาษีช่วงนี้อาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาช่วยเหลือเรานะคะหรือขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วทุกอย่างก็จะบันดาลโชคลาภให้เรานะคะรวมทั้งหน้าที่การงานนะคะอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องกับหน้าที่การงานของเราอาจจะมา support เรื่องเงินทองนะคะมาช่วยเหลือเรานะคะอย่างนี้นะคะให้คำแนะนำปรึกษาอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับคนที่บางคนก็อาจจะอยากจะอยู่คนเดียวไม่ไม่อยากจะพบปะใครเท่าไหร่นะคะไพ่ Hermit เป็นไพ่ฤาษีนะคะคล้ายๆกับ อยากจะนิ่งๆนะคะเบื่อๆเซ็งๆช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมือนเก็บตัวนิดนึงนะคะหรือบางคนก็อาจจะติดต่อสื่อสารกับคนทางไกลนะคะคนต่างชาติอย่างนี้นะคะการงานนะคะหรือบางคนก็นำเข้าสินค้าจากต่างประเทศมาขายนะคะทำค้าขายในโลกออนไลน์อย่างนี้ก็ได้นะคะหรือติดต่อสื่อสารในเรื่องของอ่า ทำธุรกิจของเรานะคะ มีคนเข้ามาติดต่อเรา เพราะว่าเราเก่งในในด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะคะ รวมทั้งอาจจะเป็นที่ปรึกษาให้ใครก็ได้นะคะ บางคนก็มีคนมาเชิญให้ไปเป็นที่ปรึกษาได้หมดนะคะ การเงินโชคลาภก็ได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือนะคะ ถ้ามีปัญหาติดขัดก็ขอพรจากท่านนะคะ ท่านก็จะช่วยเหลือเรานะคะ ก็จะบันดาลโชคลาภเงินทองให้เรานะคะ การเงินโชคลาภนะคะ อาจจะฝันดีอาจจะได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะสำหรับการเรียนนะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่าน้องๆเป็นคนที่เรียนดีเรียนเก่งอยู่แล้วไพ่ฤาษีนะคะ เป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจเรียนนะคะนะคะ ก็ให้พูดมากขึ้นสำหรับคนที่ไม่ค่อยพูดพบปะเพื่อนมากขึ้นนะคะ อย่าอยู่คนเดียวมากเกินไปนะคะสำหรับความรัก นะคะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็ถือว่าคบหากันมายาวนานนะคะบางคนก็อาจจะทำตัวเป็นโสดเลยนะคะ อย่างนี้นะคะ มีคู่แต่ก็ไม่ได้ค่อยได้เปิดเผยเป็นอะไรที่แบบว่าเราไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายกับชีวิตเราอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือบางคนก็อาจจะ ต่างคนต่างอยู่ไม่ค่อยได้สูงสิงกันเท่าไหร่นะคะ แต่ไม่ได้ไม่ไม่ใช่ว่าไม่รักกันนะคะ ต่างคนต่างมีโลกส่วนตัวอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็ถือว่าคบกันได้นะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ คุณอาจจะพบรักกับคนต่างชาตินะคะ หรือพบรักกับคนที่มีอายุมากกว่าเรานะคะ หรือเป็นคนที่ในเครื่องแบบรับราชการทหารตำรวจอย่างนี้ก็ได้นะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ ได้ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่เรื่อยๆราบรื่นนะคะ เกี่ยวกับการงาน อาจจะสำเร็จมาช่วงหนึ่งแล้วก็ชิลๆนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีด้วยพักผ่อนไปในตัวด้วยนะคะ เราไม่ต้องดิ้นรนอะไรหนักมากเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะ คู่ค้าคู่สัญญาทำมาค้าขายก็เรื่อยๆชิลๆไม่ปังแต่ก็ไม่ได้แย่นะคะ เป็นช่วงเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะทำอาชีพใดก็ตามนะคะ ก็ถือว่าการงานก็อยู่ใน จุดที่คุณ happy ขึ้นนะคะ มีความสุขขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเปลี่ยนงานไหม ทำงานเก่าอยู่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เป็นช่วงที่ราบรื่นขึ้นก็แล้วกันนะคะสำหรับการเงินโชคลาภนะคะ ก็ได้จาก ตัวเราเองนะคะ อาจจะมีความสุขนะคะ อยู่ๆก็อาจจะมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆเข้ามานะคะ พอเรามีความสุขก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะสำหรับการเรียนเช่นกันนะคะ ก็ถือว่าเป็น ช่วงเวลาที่ชิลๆนะคะ การเรียนก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสนะคะ ถือว่าผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะสำหรับความรักนะคะ ความรักก็สดชื่นดีนะคะ เข้าอกเข้าใจรักใคร่กันดี บางคนก็คบหากันมายาวนานนะคะ รู้ใจกันทุกเรื่องนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรค บางคนก็ใช้ชีวิตร่วมกันแล้ว หรือมีแผนมั่นหมายแต่งงานเร็วๆนี้นะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ คุณก็จะได้พบเจอรักแท้นะคะ รักที่คุณถูกใจ รักที่คุณมีความรู้สึกว่าเขาใช่ที่สุดนะคะ ก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ ได้ไพ่เจ้าหญิงนะคะ คนเกิดวันศุกร์ก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ อุดมสมบูรณ์นะคะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ ไม่ได้เป็นช่วงที่ทุกข์ยากเหมือนที่ผ่านมานะคะ หรือหนักใจนะคะ เป็นช่วงที่ดีนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องบริวารบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ก็ถือว่าคุณจัดการได้ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะคะ ธุรกิจการค้าก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะ อาจจะค้าขายได้กำไรดีมากกว่าปกตินะคะ ทำธุรกิจเกี่ยวกับซื้อมาขายไปนะคะ อุปโภคบริโภคสวยๆงามๆได้หมดนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้ได้มีอะไรที่ดีนะคะ ถ้าเป็นเพศชายนะคะ ก็จะได้โชคจากเพศหญิงนะคะ ถ้ามีเพศเอ่อถ้าเป็นเพศหญิงนะคะ ก็ถือว่าคุณช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณ มีโชคมีลาภเข้ามานะคะ ไม่ว่าจากการงานนะคะ หน้าที่การงานบางคนรับราชการอยู่ๆก็มีตำแหน่งเข้ามาให้เรานะคะ แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน เรารอตั้งนานไม่ได้นะคะ อยู่ๆบทจะได้ก็ได้แบบปังเลยนะคะ ก็ถือว่าการเงินโชคลาภนะคะ ก็ได้จากความสามารถของเราด้วย ได้จากโชคฟุกๆก็จะมีเข้ามานะคะสำหรับการเรียนนะคะ ถือว่าผลการเรียนผลการสอบออกมายอดเยี่ยมนะคะ คุณเป็นคนที่เรียนดีเรียนเก่งอยู่แล้ว มีความรับผิดชอบในเรื่องของการเรียนนะคะ จะสอบชิงทุนหรือสอบแข่งขันอะไรก็ล้วนได้ทั้งนั้นนะคะ ความรักนะคะ ความรักคนที่มีคู่ก็ถือว่าสุขสดชื่นดีนะคะ ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ความรักของเรา happy ดีนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะ บางคนสร้างครอบครัวแล้วนะคะ อาจจะมีภาวะของการตั้งครรภ์จากการที่รอคอยมานานนะคะ คนที่เป็นโสดนะคะ คุณก็จะได้พบเจอรักแท้นะคะ รักที่เขา จริงใจกับคุณ เธอแล้วเขาก็จริงใจกับคุณอย่างนี้นะคะ ถือว่าไม่ได้มีการหลอกลวงนะคะ เข้ามาในแบบที่เราถูกอกถูกใจตรงสเปคเรานะคะ แล้วคบกันแล้วมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สามารถที่จะคบหาได้จนลงเอยกันได้เลยนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ ได้ไพ่หกเหรียญนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้คนวันเสาร์นะคะ อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์ในเรื่องของหน้าที่การงาน บางคนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีผู้หลักผู้ใหญ่ผลักดันนะคะ หรือบางคนทำธุรกิจการค้านะคะ อาจจะขอกู้จากขอสินเชื่อนะคะ จากแบงก์จากสหกรณ์จากกองทุนอะไรต่างๆนะคะ คุณก็จะได้รับการอนุมัติสินเชื่อนะคะ หรือผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือเรานะคะ พ่อแม่เรานะคะ ญาติพี่น้องอย่างนี้นะคะ ช่วยเหลือให้เงินทุนเรามานะคะ ในการลงทุนก็ถือว่าช่วงนี้ได้ เป็นช่วงที่ดีนะคะ ที่เราถามว่าเหนื่อยไหม มันก็เหนื่อยที่จะต้อง ต่อสู้กับธุรกิจบ้างนะคะ แต่ถือว่าช่วงนี้ก็ยังหายใจหายคอออกนะคะ มีคนเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์นะคะ รวมทั้งลูกคงลูกค้าเก่าๆก็ที่หายหน้าไปก็จะกลับมานะคะ อุดหนุนเรานะคะ ก็ถือว่ามีอะไรที่ดีได้โชคจากบุญเก่าอย่างนี้ก็ได้นะคะ จากการที่คุณช่วยเหลือคนมาเยอะแยะนะคะ ผลตอบแทนก็จะมาสู่เราอย่างนี้นะคะ สำหรับการเงินโชคลาภนะคะ ก็ได้จากคนใกล้ชิด คนใกล้ตัว ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ สำหรับการเรียนนะคะ คุณอาจจะได้รับการช่วยเหลือจากอาจารย์เพื่อนฝูงนะคะ ให้ผลการเรียนผลการสอบดีขึ้นนะคะ เป็นลำดับนะคะสำหรับความรักนะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่าคนรักเอาใจใส่ดีช่วยเหลือเกื้อกูลกันดี ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะ ก็รักกันดีนะคะ คนที่เป็นโสดนะคะ ก็จะได้รับการแนะนำคนดีๆนะคะ ให้มารู้จักนะคะ อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือเพื่อนฝูงนะคะ แนะนำคนที่ดีมาให้เรานะคะ หรือบางคนก็อาจจะพบเจอคนในเวลาที่เราลำบากนะคะ เข้ามาช่วยเหลือ support เรานะคะ ในแบบที่เราไม่เคยเจอมาก่อนนะคะ ช่วยเหลือเราแบบจัดเต็มนะคะ จริงใจกับเราก็จะพัฒนาเป็นความรักในอนาคตนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ได้ไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะ ก็ถือว่าคุณวันคุณวันอาทิตย์นะคะ คุณเป็นคนที่เก่งนะคะ การงานก็มีความเจริญก้าวหน้าจากความสามารถของคุณเองนะคะ คุณเป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนะคะ ทำอะไรก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ การเงินการทองการงานของคุณนะคะ ก้าวหน้าจากความสามารถของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพใดนะคะ ล้วนแต่ประสบความสำเร็จนะคะ อุปสรรคปัญหาทำอะไรคุณไม่ได้นะคะ คุณมีแนวทางแก้ปัญหาด้วยตัวของคุณเองตลอดเวลานะคะ ก็ถือว่าเป็นคนที่ยอดเยี่ยมคนหนึ่งทำอาชีพใดก็ล้วนมีความสำเร็จแน่นอนนะคะ กับความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณนะคะสำหรับการเงินโชคลาภก็ได้จากการงานของคุณนะคะ การเรียนเช่นกันนะคะ คุณเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจกับการเรียนนะคะ อุปสรรคปัญหาสามารถที่จะฟันฝ่าไปได้นะคะ ผลการเรียนผลการสอบถือว่ายอดเยี่ยมนะคะสำหรับบางคนที่หวังเกียรตินิยมใกล้จบการศึกษาคุณได้แน่นอนนะคะสำหรับความรักนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะ ทำงานทำการนะคะ หนักพอสมควรนะคะ แต่คุณก็ใส่ใจในเรื่องความรักพอๆกันนะคะ ดูแลเอาใจใส่ได้ดีนะคะ คบกันแล้วเข้าอกเข้าใจกันดี คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ช่วยกันทำมาหากินอย่างนี้ก็ได้นะคะ สร้างฐานะให้มีความมั่นคงร่ำรวยได้นะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ คุณอาจจะพบรักจากการทำงานนะคะ คอนเน็กกันติดต่อสื่อสารกัน แล้วก็พัฒนานะคะ จากปรึกษาในเรื่องของงานนะคะ ก็ปรึกษาในเรื่องส่วนตัว แล้วก็พัฒนามาเป็นความรักนะคะ ก็ถือว่าเป็นความรักแบบโตแล้วนะคะ มีความคิดมีสตินะคะ ก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะคำทำนายจบลงไปแล้วนะคะ แม่ขุนทองกลับขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามแม่ขุนทองตลอดมา มีปัญหาก็ปรึกษาหารือกันได้นะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ แม่ขุนทองจะตอบทุกคอมเมนต์เลย ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เฮงเฮงรวยๆ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ สวัสดีค่ะ